ลีโอไมค์หมดหนี้รับทรัพย์งวดล่าสุดเต็มๆจากทะเบียนรถทำแฟนๆคอมเมนต์ถล่มทลายเรียกได้ว่าตอนนี้ลีโออาทิตย์แชมป์ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคคนปัจจุบัน มีเรื่องให้ฉลองกันอย่างต่อเนื่องเพราะหลังจากคว้าแชมป์ทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสมัยไปแล้วล่าสุดเขาก็ได้โชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนหลังซื้อสลากกินแบ่งตามเลขทะเบียนรถของเขาโดยลีโอได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่เขาซื้อพร้อมแคปชั่นว่ามาเต็มๆซึ่งเลขลอตเตอรี่ของเขาตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งเมษายนและเลขดังกล่าวได้มาจากทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่แฟนคลับชาวไทยจากต่างประเทศซื้อให้เป็นของขวัญซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของลีโอกันอย่างล้นหลามมากกว่าแปดร้อยข้อความโดยหลายๆคนได้ร่วมยินดีพร้อมอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในก้าวต่อไปปัจจุบันนี้ลีโอได้แชมป์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสมัยและเงินรางวัลสะสมผ่านหลักสี่ล้านบาทไปแล้วซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคในเวลานี้ขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากสนุกครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ